ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกตามเคยนะครับ นี่ครับผม พามาดูการทำการถอนขนไก่บ้านครับ หาเช้ากินค่ำครับผม ชีวิตคนจนแบบนี้เลยครับ ต้องดิ้นรนกันต่อไปครับ ไม่ดิ้นรนไม่สู้ก็อดตายทันทีครับผม นี่ครับ ชีวิตนี้ต้องสู้อย่างเดียวครับ
มัน ไข่มันมัน
ไม่สู้ก็อดตายทันทีครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็หกโมงสิบสี่นาทีแล้วครับ
ดูรถน้ำแข็งด้วยเลยดูด้วย แม่นี่ แม่ เป็นดีเด้อมัน เอา เก็บน้ำลูก มาลูก มาไปกินได้อยู่
ทำขายครับผม ไก่บ้าน ของแท้ครับนี่ครับไก่พื้นบ้านแท้ๆครับ
ต้องใส่กระมังนะแม่ ใช่มันต้มยำก็ได้เนาะ ถ้าได้จับตับเนาะเนาะ นะแม่เนาะ ใช่มันต้มยำก็ได้เนาะ เราจะทำที่นั่นเนาะ
อืม
ติด
มันเป็นกับข้าวมันหายาก
นะ
มันเป็นกับข้าวมันหายาก
โอ้ย
เป็นเราในเธอ
อันนี้ต้องด่าในใจแน่นอน ปตาดาบาดด้วย
นี่ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ กดแชร์กันด้วยนะครับผม ฝากชื่อไว้ในอ้อมกอดกันด้วยนะครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว